ทางเข้าสุวรรณรักษ์โฮมสเตย์นะคะ ขับรถเข้ามาได้ แต่ไม่รู้ว่าติดต่อตรงไหนนะ นี่เป็นสะพาน ทางไปสะพาน จึง บ้านอยู่ไหนเนาะ วันนี้ฟ้าครึ้มๆ เดี๋ยวขอลงไปดูกันแป๊บนึง ค่ะ ด้านนี้มา นี่คือบ้านค่ะ เราขึ้นไปดูห้องกัน อยู่ข้างบนนะ ห้องเบอร์5ห้องเบอร์5อันนี้เบอร์6นี่วิวข้างบนนะคะ ห้องเบอร์5เจอแล้วห้องเบอร์5สุวรรณรักษ์โฮมสเตย์ห้อง2คนนะคะ วันนี้วันเสาร์ ราคา 1,000 บาท ห้องก็ไม่มีหน้าต่าง ไม่มีห้องน้ำใช้ห้องน้ำรวมนะคะ ซึ่งห้องน้ำรวม ก็ดูสะอาดดี ห้องส้วม อันนี้ เอ๊ะ ห้องอาบน้ำอยู่ไหนวะ เดี๋ยวบอกนะอาบ ตรงไหนวะมีห้องตรงนี้อีก เห็นสะพานประตู อยู่ตรงนู้น ก็ อันนี้มีสะพานไปไม่ยาวมาก ไม่มีเรือจอดด้วยเดี๋ยววันนี้ลองดูว่าจะได้หมึกกี่ตัว นี่บรรยากาศสะพานปลาของสุวรรณลักษณ์โฮมสเตย์นะคะ ตอนกลางคืน ค่อนข้างมืดแต่แหละ เขาก็เปิดไฟตรงนี้เป็น ทางปูน ให้มองไม่เห็น สะพานปูนค่อนข้างกว้างจอดรถได้1คัน แล้วเขาก็ เปิดไฟเขียวให้ตกหมึก ได้ วันนี้ก็ตกปลาได้แต่ยังไม่ได้หมึกเลย นานาเขาได้กันเยอะแล้วนะคะ อู้ สวยแล้วกะ ไม่ไหวแล้วกะ เฮ้ย อันนี้บรรยากาศ สุวรรณรักษ์โฮมสเตย์ตอนคืนนะคะ ท่าเรือ โอ้เขาทำกว้าง แบบ น่าตกมากๆอุ้ย มีไฟให้ วันคืนนี้ก็ตกกันได้หลายตัวนะ นานาก็ตกเก่งๆทั้งนั้นเลย ได้หมึกกระดองหลายตัว ส่วนคุณลุงนี่ก็ตกปลาได้หลายตัวเลยค่ะ หนุ่มน้อยนี่ตกเก่งมาก หนุ่มน้อยตกหมึกได้กี่ตัวคะ
สองตัว
2ตัว พี่ยังตกไม่ได้เลยวันนี้
ไม่ค่อยตกไม่ค่อยมาตก
<laughs>
รู้สึกเบื่อแล้วอยู่บ้าน
ในโซนของ บ้านเนี่ยก็มีร้านอาหาร อันนี้ มีที่นั่งกินข้าวกันนะคะ ตอนกลางคืน แล้วก็ เป็นโซนเหมือนนั่งทานข้าวได้ น่าจะสั่งอาหารมาได้ด้วย มีเหมือนซาซิมิบาร์ ใครตกอะไรไม่ได้เอง ตกหมึกไม่ได้เองก็กินซาซิมิ ปลาหมึกซาซิมิเองได้ <laughs> สั่งมากินได้ วันนี้ ขอไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ Finadii ขอไปพักผ่อนก่อนค่ะ เหนื่อยทั้งวันแล้ววันนี้ บ๊ายบาย Good morning อันนี้บรรยากาศยามเช้าของสุวรรณรักษ์โฮมสเตย์นะคะ เมื่อคืน ถ่ายสะพานอาจจะมองไม่เห็น เอาเป็นตอนเช้าแล้วกัน มีสะพานปูนทอดยาวออกไปกว้างๆอย่างนี้ แล้วก็ นาๆตกหมึกอยู่ปลายสะพาน ที่เขาทำเป็นรูป ปลายแหลม สะพานค่อนข้างแข็งแรงกว่าประตูนะ แล้วก็ไม่มีเรือมาจอดขวาง วันนี้ก็ฟ้าก็ขมุกขมัวเหมือนเดิม ไม่รู้จะได้กันบ้างหรือยัง นะคะ ได้เยอะยังคะลุง
ยัง
<laughs> บรรยากาศดี ได้ยังคะ อะไรหรอ อุ้ยได้หมึกน้อย หมึกน้อย มองหารอยหมึก อ๋อ อาหารเช้า สุวรรณรักษ์โฮมสเตย์ค่ะ ข้าวต้มปลาอินทรี ต้องขอไปชิมก่อนว่าอร่อยเปล่า น้ำกาแฟโอวัลติน มาดื่มได้ เดี๋ยวลองดูกัน นี่ผลงานการ ตกปลา ของมือใหม่2 วันของเรา นี่ตับเต่าใช่ปะ
ใช่
ตับเต่า นี้มีไอเนี้ยสลิดหินปะ
สลิด
สลิดหิน อู้ไอเล้ง
เล็กเล้ง
ตัดปาก
ข้างปาน
ข้างปาน นี่หน้าตาเหมือนปลาทูข้าง
สีขน
สีขนไม่ใช่ข้างเหลืองเหรอ
ไม่ใช่สีขน
สีขนเนาะ นี่
สีขน
อ้วนๆนะ นี่
เออ
ก็
แล้วเดี๋ยว
ตกมั่วๆไปอะไรไป มีปลาหมึกได้มา1ตัวเท่านั้น สรุปว่า
ที่สีเสียด
หมายบ้านดินเราน้ำแรงมาก เราก็ตกอะไรไม่ได้เลย เราไปได้ที่สะพานปลาป้าตู่นะคะ กับสุวรรณรักษ์ ป้าตู่มีตับเต่าเพียบเลย ที่ใช้เหยื่อเป็นกุ้งนะคะ นี่ วันนี้ Finadii ก็ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ กิ๊ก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 